ทุกๆท่านครับ ในงานเทคอนกรีต นอกเหนือจากตัวเนื้อคอนกรีตแล้วเนี่ย ยังมีอุปกรณ์อีกหลายอย่างเลยนะครับ ที่เป็นของจำเป็นในงาน วันนี้ผมจะขอแนะนำอุปกรณ์ในงานเทคอนกรีตหนึ่งงาน ต้องใช้อะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ เริ่มจากคราดหรือไม้ลากคอนกรีต เราเอาไว้ใช้เกลี่ยคอนกรีตให้กระจายตัวเท่าๆกันก่อนเริ่มงานปาดครับ ต่อด้วย เกรียงสำหรับปาดแต่งผิวให้เรียบเนียน ใช้ตอนที่คอนกรีตเริ่มเสร็จตัวครับ เครื่องจี้คอนกรีต อันนี้ขาดไม่ได้เลย เพราะเจ้าเครื่องนี้ช่วยไล่ฟองอากาศทำให้เนื้อคอนกรีตแน่นขึ้นครับ ถังน้ำเล็กๆ หรือบ้านเราเรียกกันว่ากระแป๋ง เอาไว้ใช้เติมน้ำเล็กน้อยเวลาปาด หรือไว้ล้างอุปกรณ์ระหว่างทำงาน ไม้คานปาดหรือไม้ปรับระดับ ใช้ปาดคอนกรีตให้ได้ระดับที่ต้องการ สามารถลากยาวๆไปกับแนวแบบเหล็กได้เลยครับ พอพูดถึงเรื่องได้ระดับ ก็ต้องมีตัวช่วยครับ จะเป็นระดับน้ำแบบง่ายๆ หรือเลเซอร์ระดับก็ได้ทำให้พื้นคอนกรีตเอียง ไม่เอียง ก็อยู่ตรงนี้ครับผม ส่วนงานพื้นขัดมันก็จะมีอุปกรณ์เสริมคือเครื่องขัดมัน ปาดวนๆให้ผิวเนียน แน่น สวยงามแบบมืออาชีพ สุดท้ายคืออุปกรณ์จิปาถะ เช่น ถุงมือกันเปื้อน รองเท้าบูทลุยสายงาน ผ้าเช็ดมือ หรือแม้แต่สายยางไว้ล้างอุปกรณ์หน้างาน ถึงแม้จะยังเอ่ยไม่ครบทุกอุปกรณ์ แต่การที่เรามีอุปกรณ์หลักๆ ครบ เวลาเทคอนกรีต จะทำให้งานเดินเร็ว เสร็จไว และสวยเป๊ะเลยครับ กด subscribe กด follow ไว้ติดตามกันได้นะครับ ที่ท่าใหม่คอนกรีต เรายินดีให้บริการด้วยใจครับผม สอบถามโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด สี่ ครับ